น้องเพื่อนทำอะไรเนี่ย น้องเพื่อนกำลังต่อคิว ซื้อตั๋ว กำลังต่อคิวซื้อตั๋วอยู่ ขึ้นสกายวอล์ก
แต่ว่าเมืองกาญ
สกายวอล์กเมืองกาญนะ ไม่มีป้ายบอกว่าเปิดถึงกี่โมงอ๋อตรงนู้นมั้ง เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้น แต่เรามา ซื้อตั๋วกันก่อน
นี่จะ6 โมงนะ
ใช่
ร้องไห้เลย
เข้านะ
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?
อืม
แต่ถ้าคนแก่เขามีลิฟต์ให้ขึ้นนะ
โอ้โหเป็นไง วิวสวยมีพระขาวตรงนู้นด้วย มีลิฟต์ด้วยนะ ถ้าคนแก่ก็ขึ้นลิฟต์ ถ้าสาวๆหนุ่มๆก็เดินไปรองเท้า เขาให้อะไรเลยให้เลยเหรอ
เขาบอกอะไรเลย
เขาไปใส่ทำอะไรวะ เออไปใส่เดินในบ้านเลยวันนี้ แหม มีคน alert ด้วยนะ มีคนคึกคักหนึ่งคน ยินดีต้อนรับสู่สกายวอล์คกาญจนบุรีครับ
ไม่มีแพ้แล้วมาพอดีเลย
สกายวอล์คกาญจนบุรีเย้ เย้
อุ้ยตกน้ำด้วย
ว้าว เออ ลองหมวกปลิวนะคุณ ลมแรงอยู่ ว้าวเป็นไง วิวนี้ก็จะสวยอีกวิวหนึ่ง เป็น แม่น้ำนี่แม่น้ำแควใหญ่นี่แม่น้ำแควน้อย เนี่ย มาชนกัน เป็นแม่น้ำแม่กลอง
เหรอ
ใช่ตรงนี้เป็นแม่น้ำสองสีมั้งแม่น้ำสองแควอ่ะนี่แควใหญ่ นี่แควน้อย มาชนกันเป็นแม่กลอง นั่นเอง ส่วนนู้นก็ไม่รู้คืออะไร ตรงนู้นเห็นพระขาวๆ
เดินเลย
ตรงนู้นเป็นพระขาวๆด้วยสวยๆอยู่ เดี๋ยวเราไปเดินตรงนู้นป่ะ เดินพา ไป ใครจะมาที่นี่นะ ที่จอดรถอยู่ ง่ายมากเลยจอดที่ยิมเนเซียม
โน่นโน่นยิ้ม
โน่นยิมเนเซียมฝั่งนู้น ของกาญจนบุรี ก็มาจอดได้เลยที่กว้างขวาง
แล้วข้ามถนนมา
ใช่และข้ามถนนมาของกินเพียบเลยตอนเย็นเดี๋ยวเราจะแวะซื้อของกินไปกินที่โรงแรมกัน
ร้านของกิน
ใช่นี่เพียบเลย
ที่นี่จะเสียวไปอีกแบบนะเพราะข้างล่างเป็นน้ำ
ข้างล่างเป็นน้ำ พยายามจะไม่มอง คือถ้าใครมาก็มาอย่างเวลาอย่างเราเนี่ยก็เกือบ6 โมงแล้ว6 โมงแดดยังไม่ลงเลย แต่ว่า
นี่อยู่ตรงนี้
ดูดิ
พระอาทิตย์จะตกแล้ว
พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว ย้อนแสงนิดนึงแต่สวยมาก อยากให้ดูความสวยงาม ของ ภูเขามันกำลังจะตกภูเขาไปฟังข้างหลัง แล้วก็ตรงนู้นเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะจุดเชื่อมระหว่างแม่น้ำสองสายกันตรงนู้นตรงนี้หรือตรงนู้นไม่แน่ใจไม่ใช่ตรงนี้นะ แควน้อยกับแควใหญ่ นะ แต่ก็น้องเฟิร์สดูอื่นๆนะลูกนะ ไม่รู้หนูง่วงไหมอ่ะ <laughs> ใช่เป็นน้ำเลย
อ่าตกไปก็เป็นน้ำ
แต่ก็วิววิวอยู่นะไม่อยากมอง
อืม
มองเยอะๆก็วิววิวแหละ พยายามมองข้างบนบนไว้ จะได้ไม่รู้สึกวิววิว
โอ้ยไฟฟ้าสถิตไฟช็อต
เออเสียช็อตใช่ แป๊บแป๊บแป๊บอยู่ ผมก็โดน เนี่ยถ้ามองนานๆก็วิวแหละ
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing.
ก็ดีนะบรรยากาศดี วิวดีสวยดี ตอนเย็นๆมาเดินเล่นๆกันได้นะครับ ส่วนเวลาปิดเดี๋ยวเราจะหาข้อมูลให้ว่าปิดกี่โมงนะ แต่เปิดเด็กก็ยังไม่รู้เลยเมื่อกี้ไม่มีป้ายเขียนนะว่าเปิดปิดกี่โมง ตอนไหนอะไรยังไงแต่มาตอนนี้คนก็จะไม่ค่อยเยอะละ คนบางๆเบาๆ นะ มีสองฝั่งเดินขึ้นมาเสร็จซ้ายขวาได้เนี่ยเดินมาทางฝั่งขวาก่อน ฝั่งขวาก็จะเห็นเจดีย์ ไม่รู้เจดีย์อะไร ไม่ได้หาข้อมูลมานะเดี๋ยวเดินฝั่งนู้น ไปทางอะไรสักอย่างนี่แหละ
Just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a Good day. Wake up.
เราขึ้นมาบนวิวฝั่งนี้นะครับเราก็จะเห็นสะพานที่สั้นที่สุดในประเทศ เห็นไหม สะพานสองแควก็คือสั้นแค่นั้นแหละ ตอนแรกมันอาจจะใหญ่กว้างกว่านี้ แต่ด้วยความที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรภูมิประเทศเมืองอะไรเปลี่ยนแปลงไปก็เลย สั้นเหลือแค่นี้ทุกวันนี้ก็ยังใช้งานอยู่นะเห็นไหม ยังน้ำยังรอดมาได้อยู่ น้ำเข้าออกได้ก็ดีนะครับ มันไม่ต้องถูกปิดไปเพราะว่าบางทีมันก็เป็นเรื่องของพื้นที่น้ำที่น้ำมันต้องไหลออกไหลเข้าไปปิดมันมันก็ น้ำจะไม่ค่อยไหลออกไหลเข้ามันทำให้น้ำมัน ได้ก็ดีโอเคก็เป็นแลนด์มาร์คที่เที่ยวที่หนึ่งของเมืองกาญ อีกที่นึงนะครับ เราเดินมาที่จะสุดละจะสุดทางของ สกายวอล์กแล้วก็คงต้องเป็นมุมที่แบบ สวยสุดแล้วมั้งก็คนก็มายืนถ่ายรูปกันเยอะเหมือนกัน เราไปถ่ายรูปกันดีกว่าปะ โอ้ยตรงนี้ก็ดูสวยคุณดูดิเห็นปะพอเรายืนมุมเนี้ย เสามันก็ดูสวยอุ้ย ไฟดูด ก็มีป้ายนะ10 คนนะครับ
โอ้ย
ฮะ
โคงเคง
มันยาวไง เออมันยาว เขาเอานี้ดึงไว้ ใช่ปะเออใช่เขาเอานี้เสานี้ดึงไว้ แล้วเสานี้ดึงไว้ มันก็เลยดูปลายๆหน่อยก็ดูโคลงเคง รู้สึกแบบดึมๆดึมๆเนอะ <laughs>
Just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
เดี๋ยวเราจะเตรียมลงกันแล้วนะครับ เพราะว่าเราเดินไปซ้ายขวากันแล้ว จะลงไปหาของกินข้างล่าง กัน มาที่นี่ก็ต้องมีของกินด้วยนะ มีหาของกินได้ ไปเดี๋ยวเราลงไปหาของกินข้างล่างกันดีกว่าไป
Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo.
เขากินข้าวเขากินเสร็จแล้วเขาก็กลับเหรอ
อืม
ใส่เสื้อธีมเดียวกันหมดเลยนะสีเดียวหมดเลยนะ
จัดมาเที่ยวเลย
เออธีมเดียวกันสีเดียวกันหมดเลย ไม่ได้มัน
กลับแล้ว
ไปแล้วเตรียมลงกัน ไป อยากของกินอยากของกิน จะลงลิฟต์หรือลงบันได
ลิฟต์ว่างป่ะ
มันก็ต้องมีคนขึ้นแล้วต้องลง
There's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good.
เดี๋ยวดิ เราจะมาหาของกินกันอ้าวร้านตามสั่งปิด ไม่ขาย มีปลาหมึกโรตี อะไร
เนี่ยแหละก็เดินดูเอาเอง
เดินดูเอาแล้วกันของกินด้านล่าง
เอา
แต่ก็นี่คือวิวด้านล่างที่ เราอยู่ข้างล่างก็จะเห็นข้างบนเป็นแบบนี้ ก็สวยอีกแบบหนึ่งเปิดไฟยิ่งเปิดไฟด้วยยิ่งท้องฟ้าเป็นสีอย่างนี้ด้วยก็สวยนะในแบบหนึ่งเลย แบบแตกต่างอีกหลายที่กับสกายวอล์กที่ เคยไปกัน แต่บรรยากาศก็ดีนะเดินริมน้ำได้หาของกินชิลๆอากาศไม่ร้อนมาตอนเย็น
และนี่คือทั้งหมดของการเดินทางมายังสกายวอล์คกาญจนบุรีครับ หากเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งครับ จะไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของคลิปเที่ยวไหนดีครับ แล้วเจอกันครั้งหน้าครับกับเที่ยวไหนดีไดอารี่การท่องเที่ยวที่ไหนดีเราไปเที่ยวกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย